เงินก็เต็มเป้า แล้วก็เฮ็ดคักๆเฮ็ดจนสุด สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อมื้อนี้คำลาพามาเบิ่งมาชมการตักบาตรหยาดน้ำอยู่ที่วัดบ้านคำลาเองเนาะ ก่อนอื่นนี่แต่ละเช้านี่ทุกบ้านทุกครอบครัวผู้ที่มีเงินไขเพิ่นก็จะเอา ผ้าขาวเนาะ มาไว้อารามวัดหรือว่ากุฏิวัดพี่น้องเอ้ยหลายหลายได้มื้อนี้นะเห็นบ่ อ่าเต็มอารามเลย จนว่าฮอดจนว่าออกมายานนอกพี่เลยพี่น้องเนาะเพราะว่า แต่ละแต่ละบ้านแต่ละเฮือนผู้ใดก็เฮ็ดหั้นน่ะเนาะพี่น้องเนื่องจากเป็นมื้อ เข้าพรรษาหรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าวันวิสาขบูชาน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปมื้อนี้คำลาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเขตนอกกันเนาะพี่น้อง เด้อันนี้จะ มาฮอดเขตนอกไปเลยได้พี่น้อง ประมาณนี้ได้พี่น้องเอ้ย เด้พี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีคนมาเถอะเด้อเพิ่นกำลังไปเกี่ยม เอาผ้าเข้ามาวัดแล้วก็ไปแต่งตนแต่งโตเนาะ เด้พี่น้อง อันนี้เป็น บรรยากาศอยู่ที่วัด บ้านห้วยโคตรมือเข้าพรรษาเด้อ นี่จะเป็นตอนเช้าๆพี่น้อง อีกประมาณครึ่งชั่วโมงอีกคนก็จะเต็มเขตนี้เลยได้ผู้ได้เกี่ยมสำเร็จแล้วก็จะมานั่ง ก่อนเนาะอันนี้จะเป็นห่อกองพี่น้อง สาวน้อยสาวใหญ่เฒ่าแก่แม่หมาน ผู้ที่ย่างมาก็มีผู้สิขี่รถจักรมาก็มีพี่น้อง <laughs> ครูบาก็มีสององค์เด้ออยู่วัดบ้านคำลานะ มีอ่าสาธุตุยกับสาธุดีเนาะ มีแต่สององค์นี่แหละมื้อนี้นะเนาะ คนก็ทยอยมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้อง คนกำลังมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย คนกำลังทยอยมาแล้วเนาะก็จะ ผู้สิเอาผ้าเข้ามาใหม่ก็มีผู้ได้มาไว้ก็ได้มานั่งก่อนเกี่ยมแล้วก่อนก็มานั่ง ปองปองแองแปงอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้จะเป็นห่อกอง <laughs> ยิ้มได้ไหมอาย อ่าไม่เท่าไม่เท่าหม้อ สบายดีเอาเบิ่งกล้องเด้เบิ่งกล้องเด้ เด้พี่น้องคนก็จะไล่ไล่เด้นี่นะ แต่ว่ามีหินเนาะ เอ้ย บ่ได้เอาไม้ไม้ค่าตังกองมาจับเอา <laughs> น่าใส่ละกะยาแล้วเนาะ อันนี้ซ่องสาวซ่องเอ้ยน้องเด้อนี่ผู้งามงามเลยพี่น้อง ลูกสาวอันน่ะในคู่เด้อันนี้นะสาวน้อย สาวน้อยสาววัยละอ่อน ป้าก้อยนี่ต้องยิ้มได้ปกติ <laughs> เด้ ยิ้มแย้มแจ่มใสทำบุญบ่ต้องนับบูดเพิ่นว่าทำบุญจึงได้บุญหลายๆ เอ้าซ่องไอ้น้อง
มีแต่ผู้งามๆ
ไอ้นัดไอ้นัดยิ้มได้ไหมลูก โอ้ยลูกค่อย ไลฟ์สดเด้อเด้อนี่น่ะ ลูกสาวค่อยเห็นแล้วลูกสาวค่อยอะ ลูกสาวค่อยเห็นแล้ว ยิ้มได้เด้อลูกเด้อ <laughs> ถ่ายให้ใหญ่เบิ่งว่า <laughs> เด้ลูกสาวนะพี่น้องงามบ่ อู้ยมางามดิ มีแต่ผู้งามๆเด้ อ่า เพิ่นเอิ้นว่า ลองน้ำคั่นเนาะมีแต่คนงาม คนงามแล้วก็ สบายดีเด้อสบายดีเด้อ อ่ะไปเที่ยวอันสามเหลี่ยมมาละวานี้น่ะ บ้าเธอหมู่ค่อย ได้แฟนแด้ เอาคือบ่เอามาเพื่อได้ซะเด้อ เสื่องไว้เฮือน ผู้ใดอยากได้แฟนแล้วไปสามเหลี่ยมเด้อพี่น้อง <laughs> เอาอันนี้มาแต่ไสนี่น่ะ <laughs> มาแต่หงซอย <laughs> โอ้อันนี้มื้อนี้มื้อนี้มีแผนบ่มื้อนี้มีแผนเฮ็ดหยังได้มื้อนี้นะ บ่ไม่ หัวหน้าโครงการมีแผนไปไสบ่นี่ เออเนาะซุ่มเข้าสามัคคีกันได้ เออแม่นได้แม่นได้ เออ บ่มีน่ะเอื้อน่ะป้าตกใจหมดคือว่าเหยียบหยัง เอาลูกไผ่ค่อยยิ้มได้ไหมลูกไผ่ค่อยได้ โอ้ยแมงอีนิ้วให้ละแมงอีนิ้วอ่ะ <laughs> อันนี้ก็แมงนิ้วน้อยนะนี่นะ <laughs> เอ้ย ไอ้บ่พี่น้องอ่ะนะ ผ้าเข้าจะหลายหลายเด้เพราะว่าแต่ละบ้านอยู่ในอ่าเขตนี้ก็จะเฮ็ดผ้าเข้าแบบนี้มาวัดมาวาหมดทุกผู้ทุกคนในกุฏิวัดนะพี่น้อง วัดก็จะเป็นวัดน้อยเนาะเป็นวัดน้อยแต่ว่า อ่ อ่ามีมีพลเมืองหลายมีประชากรหลายนะเนาะมีหลายครอบครัวนะเขาเจ้าก็จะเฮ็ดผักข้าวแบบนี้ได้บ้านคำหล้ายังยังอนุรักษ์ ประฮีตของประเพณีแบบนี้อยู่ได้พี่น้อง กุฏิก็จะน้อยน้อยอยู่เนาะคำหล้าก็อธิษฐานไว้ว่า ถ้าว่าคำหล้าผ่านได้ได้ตั้งนะคำหล้าสิมาเฮ็ดเพดานวัดนี่นะพี่น้อง อันนี้เป็นความตั้งใจของคำหล้าเด้ เด้เพราะว่าเพดานวัดนี่ยังยังบ่บ่สำเร็จหั้นน่ะเนาะ ยังต้องได้บูรณะนี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของ ตั้งแต่คำหล้าเริ่มสร้างซองพุ่นแหละ สบายดีเด้อ มาเบิ่งประเพณีฮีตของประเพณีอยู่ที่ อ่าเขตชนบทเนาะบ้านคำหล้านี่แหละพี่น้องอันนี้เป็นการตักบาตรวันเข้าพรรษาเด้อพี่น้องสบาตรแต่ว่าคนยังบ่ทันครบเลยดอกสี่ห้าบ้านพุ่นแหละมานี่นะพี่น้อง ผู้ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แซ่ผู้สาวผู้หนุ่มผู้น้อยมันยังก็มาหมดเลยพี่น้องเด้ ถึงว่าจะเป็นบ้านน้อยๆอยู่เขตนอกแต่ว่าก็อ่า มีมีจิตใจเลื่อมใสขนาดเนาะในพุทธศาสนาหรือว่าศาสนาพุทธนี่แหละพี่น้องเด้เห็นบ่ เอาบ่ได้แหละมือทั้งสองถือกองอยู่นี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายคลิปให้มันนี่สิได้ได้ <laughs> เอ้ยเด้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 อันนี้ก็สาวบ้านห้วยโคดนี่แหละทุกคนน่ะเนาะ แต่ว่าเบิ่งเด้อมีอันน่ะ มีอันน่ะ มีอันนั้นอยู่หั่นเด้ใบโพธิ์ปกหั่นน่ะ อ่า อ่าพาเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ก็สาวสวย ประจำจังหวัด ยิ้มเด้อลูกสาวค่อยนี่ก็ได้ ปุ้ยจ๋าเอ้ยเน่สองนิ้วพร้อมบาดเลย อ้าวแม่เสี่ยวเขาไปเซอ เฮ้อแม่แลเด้ เฮ้ออยู่เฮือนโอ้ยยิ้มแดบมุย ถึกเล็กถึกเล็กหกโตมืออื่นมือหื้อนี่นะ
เอาให้ถึกให้ได้โชคได้
น่ะถึกเล็กหกโตเหมือนนำกันเด้อพี่น้อง พี่
เอาจิไลสดคือบ่บอกเด้
จะได้ทาก็แป้งแดงๆสิว่ะ
แม่ละว่ากันจิทาเข้าไป
<laughs> ไล่ให้ก็จะเบิ่งว่าประเพณีบ้านเฮาใส่บ้านยังเป็นแบบนี้อยู่อยู่ต่างประเทศนี่ก็จะบ่เฮ็ดแล้วแบบนี้น่ะเนาะแต่ว่าบ้านเฮาเนี่ยยัง รักษาเอกลักษณ์หรือว่าวัฒนธรรม โอ้ยังป่าอันนี้จะเป็นบรรยากาศอยู่วัดบ้านคำหล้าเด้อจะเป็นวัด วัดน้อยเนาะวัดน้อยแต่ว่า ก็โอเคก็มีความ สามัคคีฮักแพงกันนะ ไปมาแล้ว เพื่อนฉันมาแล้ว เพื่อนสาวคำหล้ามาแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ไปวันนี้สิเข้าไปบอนก่อน
ฮัลโหล
ไปวันนี้มามาแล้วมาแล้ว บ่ได้เอาค่าตังกองมาแหม นายตะนาตัวเด้อ
โอ้ อีตากระสบเลยเท่าแล้วนะ
มาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาเคกาเมจรูเปคิริสิขลตเตจันตรธาลาวิสาเมยคาคันธมนาคาสีทันตาสัตติกิยังนามุนินาวาจังสาทาวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายพทันตาธัมมัสสวนากาโลอายพทันตาธัมมัสสวนากาโลอายพทันตาสาธุกาสามยังพันเตวิสุวิสุลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลเนจามาทุติยัมปิมยังพันเตวิสุวิสุลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลเนจามาตาติยัมปิมยังพันเตวิสุวิสุลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลเนจามาสาธุ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวิโสธานี
ตาปิโก มาตาปิตุ นะทิเต ภิกขุสังโฆ อิมัง ปิณฑปตัง เอจา มาตาปิจา อะโม อิมัง ปิณฑปตัง อัจจโน สังคตัง วิญญามัญญา ไอยา อานุโมทันตุ อานุโมทิตัวทา อธิสิกาวิสันเตนา ข้าแต่พระสงฆ์เจ้าผู้เจริญ อันว่าจังหัน และบิณฑบาต ของพวกข้าน้อย ได้มาด้วยธรรม เกิดขึ้นด้วยธรรม โดยแท้ ขอน้อมถวย แด่ พระภิกขุสงฆ์ขอพระภิกขุสงฆ์ จงเมตตา รับเอา วัตถุท นทั้งหลายเหล่านี้ ญาทั้งหลาย มีบิดามารดา บุตรีบุตตา ครูบาอาจารย์เจ้าถิ่นเจ้าตอน เจ้ากวนเจ้าที่ เจ้านั้นเจ้าวัง และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกทั่วหน้า เบื้องบน ตั้งผมมาโลกลงมา
สูงเข้าสูงเข้า
เบื้องต่ำตั้งอเวจีขึ้นมา เบื้องขวา
อะฮะ
ตลอดอนัตตาจักรวาล
โอเค
จงชวนกันมา หับเอา เพื่อพระนิพพานในอนาคตการภายเบื้องหน้าด้วยเธอสุขัง อาสาวาขยาวหัง นิพพานา สังกตังโหตุ อนาคเตกาเล อิเมหิยัง กัปปิยังตัง อายนังเทมาสาธุสาธุอนุโมทา
สาธุ อันก็เกี่ยม ตู้บริจาคเนาะผู้ใดใส่บาตรแล้วผู้ใดอยากไปปอนบริจาคสร้างวัดสร้างวาสร้างกุฏิ ก็สุดแล้วเนาะไปปอนผู้ห้าผู้สิบพี่น้องเอ้ยญาตินำใส่ให้ไผ ทานไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะเพื่อความสุขทางใจ ที่พึ่งทางใจเพิ่นเอิ้นว่า อยากได้หยัง ก็ปรารถนาเอาเนาะแต่ว่า คำปรารถนาคำขอสิปรากฏผลเป็นจริงส่ำใดอันนั้นก็บ่รู้อันนั้นขึ้นกับบุญ บุญที่ว่าสร้างสมมาแต่ละชาติ เนาะพี่น้องเอ้ย ครับผม ความความจริงอยากลุกไปอันถ่ายให้เห็น
ลูกนำนักสนุกเลยนะ
เออ ไปก่อนก็ได้
โอ้สว่าเป็นลาบซา
อืมแม่น ผู้ชายก็จะยืนเนาะตักบาตรเนาะ บ้านเด้เนาะมาใส่บาตรญาติน้ำกลับบ้านแบบนกนี่แหละบินไปฮอดยามบุญยามศีลแล้วก็บินกลับบ้านกลับเรือน
อันอย่างมันมักไปค่อยของเขาอยู่ห้าแม่
อืม
เออเจ้าเหรอว่าโลกคือเก่าแล้วบ่เท่าละบ่โลกสิปากละไม่ได้
<laughs> มัน อ่าจะมี เพิ่นจะเอิ้นว่า เอาเอากระซาไปนำหลังเนาะเต็มบาตรแล้วก็จะเอาโลลงซาเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีกระซาไปใส่ก็จะเต็มพี่น้องคนหลายหลายในมื้อเข้าพรรษาเด้ บางองค์ก็มีซาบางองค์ก็ได้ใส่เป่าประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย <laughs> เด้ ทุดีเพิ่นเกี่ยมไว้แล้วเพิ่นก็เอาใส่ซาเนาะทุตุ้ยเพิ่นลืม เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็โอ๊ยเอาใส่เป่านี่ก่อนเพิ่นว่าสิ้นหน้าแล้วค่อยเอาซามาใส่ว่าซั่นเด้ เงินก็เต็มเป้านี่แท้ๆได้พี่น้องเอ้ยเงินก็ได้ แท้ได้เงินเต็มเป้าก็ได้เป็นล้านสองล้านพู้นใด แล้วก็เฮ็ดคักๆเฮ็ดจนสุดใจสิเอา เด้พี่น้อง อ่าหลังจากที่ว่าตักตักบาตรแล้วแล้วเราก็จะมีอ่าซันข้าวเนาะซันข้าวอยู่ที่อารามวัดนั่นแหละพี่น้องแล้วก็หลังจากครูบาซันเรียบร้อยเสร็จสิ้นอ่าพิธีเป็นทางการแล้วก็จะแม่นออกตนญาติโยมนี่อ่านะ กินข้าวสามัคคีกันอยู่ตามอารามวัดนี่ได้พี่น้องม่วนได้ ม่วนก็ผู้ใดเอาหยังมาผู้ใดเอาหยังมาทานก็เอามาสู่กันกินได้พี่น้อง นั่นจะเป็นประเพณีฮีตของที่ว่าเขตบ้านคำลาเนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเขตอื่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใด อ่าเขตไผเขตมันถิ่นไผถิ่นมันคือว่านี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยบ่คือกัน เด้บ้านคำลาก็จะแม่นแบบนี้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อ่าบัดนี้ก็สิฮอดสิไกลแล้วเด้อพี่น้องคำลาก็เกียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล เอาเอาเอาเนี่ย ขนมพิมพ์กับบุม้วนจะไม่แหละแบบนี้นะ ฮัลโหล ฮัลโหลบ่เอาเทื่อบ่เอาเทื่อ บอกกันแจ้งๆซะละบ้านนอกอ่ะบ่เอาเทื่อ
บ่เอาเทื่อ
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามเอาทุ่มขึ้นนิดนึง เอา ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เอาละ เอาขึ้นไปขึ้นนิดนึงอีโก้นะเอาเอาอีโก้ขึ้นนิดนึงฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล
โดยโดยโดยโอ้ยแล้ว
อะไร อ่าอันนี้เนาะ เอ่อบรรดา ลูกหลานบรรดาทานได้ตักบาตรยัดนำแล้ว เออท่านได้แต่ก็มีน้ำใจจิตใจ อาจะปราศจากตู้หันคนที่สร้างให้ผู้ใดเพิ่นมีเงินคำแก้วมีเหล้าให้ทานเด้อเพิ่นว่าว่าซั่นเด้อ เนาะได้กินได้ทานนี้กินบ่หมดนั้นก็ขอให้เป็นบุญคำนำสู่เนาะเอา
สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
สุดแล้วสุดแล้วโอ้
ก่อนสิแล้วก็ใช้เวลาเกือบฮอดชั่วโมงเนาะ เพราะว่า อ่าออกตนญาติโยมหลายเด้พี่น้องเห็นบ่ ได้บักหลายเป่าได้เข้านะ พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเรียบร้อยถือว่าใส่ อ่าสำเร็จเผด็จการเนาะในการตักบาตรบัดนี้เพิ่นก็จะมาให้พรเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่บาตรแล้วก็ต้องได้ญาตินำเพื่อให้บุญให้พลากุศลไปฮอดไปถึงเนาะอุทิศบุญกุศลให้ บรรพบุรุษ เจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลายให้มารับมาโจมเอาของกินของทานก็สิประมาณนั้นได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้เพิ่นก็สิให้พรก็สิญาตินำเนาะ อ่าบัดนี้ก็ให้พรแล้วพี่น้อง ไหว้พระรับพรรับศีลแล้วได้บัดนี้สิญาตินำแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
ปฏิ
เออเนาะ
อิสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังวันโน สุขัง ภาลังภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัง สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสเทงภวันตุเตงทา นุ อานาสติตาสิสุตาตังกาตังเยสามิโนกาตังปุญญาภาลังมัยหังสังเพียง ภาวันตุเตเยตาปยาปตาจะยิทายาโสกาปตา โสกาหุนโตสาเพติปานิโนเอตาวตาจาเม อนุโมทานตุ
ก็ได้ดังความมักความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการก็ข้าเทินสาธ
สาธุสาธุขอให้เนาะ จงมีสุขภาพแข็งแรงที่ร่วมนำพระพุทธศาสนาจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างจากโรคภัยไข้เจ็บนาทุกสิ่งทุกประการ
ุสาธุ
ผู้ทำงานขอให้เป็นเจ้าเป็นนายผู้การค้าการขายขอให้ร่ำให้รวยเป็นเงินมาหน้าก็มีแต่ความสุขความเจริญทอน
สาธุภายหลังที่ใส่บาตรหยังแล้วแล้วเราก็กินข้าวซุ่มกันแบบนี้เด้พี่น้อง <laughs> กินข้าวซุ่มกันอยู่อ่าท้ายวัด เนาะ หลังจากที่ว่าครูบาฉันแล้วแล้วเราออกตนญาติโยมก็จะกินข้าวอยู่ที่แคมป์วัดเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นประเพณีนะพี่น้อง อ่าแต่ว่าผู้บ่อยากอ่ากินก็ไปยาวไปเฮือนได้แต่ว่าอันนี้ก็กินซุ่มกัน เด้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนั่งกินอยู่ตามเขตนอกวัด มันเป็นประเพณีเนาะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าบ่อนอื่นเฮ็ดแบบนี้บ่ ผู้ใดอยู่ในก็กินอยู่ในผู้ใดอยู่นอกก็กินอยู่นอกประมาณนี้เด้ถ้าผู้บ่สะดวกกินก็ ยกขึ้นไป ยาวไปเฮือนน่ะไปกินอยู่ยาวอยู่เฮือนผู้ใดพี่น้อง ขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านทุกบ้านเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชม <laughs> ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านจะมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมักความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการมีโชคมีชัยตลอดปลอดภัย อยู่ดีมีแฮงกัน หมดทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อเนาะ นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็แม่นคลิปที่ว่าใส่บาตรญาตินำบุญเข้าพรรษาพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบายโชคดีหมดทุกผู้ทุกคนนะคะ โชคดีมีชัย โอเค